โดยที่มี ท่านปลัดเบนซ์นะครับ กับท่านผู้การนะครับได้นำหน้าขบวนนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยทีมกู้ชีพกู้ภัย วัดถ้ำผาใหญ่จังหวัดเลย โดยการนำของท่านพระอาจารย์น้ำและพระอาจารย์นัทครับ แล้วเขาก็ยังมีทีมงานข่าวติดสอยหอยตามไปครับ3-4ช่องในกันครับผมบ่าวพิสารครับ แล้วก็ช่องพี่ พร พารวยครับน้องสุพารวยครับ แล้วก็พี่ๆกู้ภัยครับ รวมถึงครูบาอาจารย์ ที่อยู่ วัด ถ้ำผาใหญ่จังหวัดเลยครับ
เอาเฮาก็สิไปดอนหมีเฮาเข้าทางพี่แหม่จังรถจังบ่ติดไหม
โง่ลูกข้างเขา
มันจะไปอังกันอยู่หันได้บัด
อันนี้บ้านดอนบงเนาะค่ะ
มันก็ไปเป็นขบวน
บ้านยังก็บ้านดอนบง
บ่ว่ารถนำสมอ
อันนี้บ้านดอนบงบ่
บ้านนะผม
บ้านนาบงเนาะค่ะแล้วก็สิไปสามขา หงทองนี่บ้านหงทอง
สามขาของท้องครับ
สามขาหงทอง
เขาเลยชื่อว่าสามขาของท้องอำเภอทบนี่รู้จัก
บ้านสามขา หงทองท่าบ่อ
โอ้ยขอเรือหน่อย
ขอเรือหน่อยค่ะขอเรือหน่อย
พี่น้องครับ
สู้ๆ
โอ้ไม่มีใครนั่งกับประหลัดเลยป่ะ
ไม่ผมจะไปนั่งอยู่ก็ประหลัดบอกว่าไม่ให้นั่งหัวเรือ
ไม่นั่งหัวเรือไม่ได้
ประหลัด
ไป ไปไปไป
ห่างห่าง
ไปไป
ห่าง ไปห่างห่าง ห่างครับห่าง
อันนี้เป็น มาจากพิษณุโลกค่ะทีมงานพ่อแก่นะคะพี่น้องเด้อบารมีพ่อแก่นะคะ สวัสดีค่ะมูลนิธิกี้กงมาถึงก่อนเลยค่ะค่ะ ค่ะ แม่ก็มาด้วยแม่ก็มาด้วยมาช่วยน้ำท่วมคุณแม่เราก็มาด้วยค่ะทั้งสองคุณแม่เลยค่ะสาธุสาธุด้วยนะแม่
น้ำปลาแล้วไหลข้ามทางเลย ตอนนี้ไหลข้ามทาง เป็นผมดอนล้านได้ไหม
โอเค
ดอนล้านจะใส่
ค่ะอันนี้ก็สิอีกทีมหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มูลนิธิ
เอาทีมเราเนี่ย พี่เลิม
อืม
พี่พรลบ
อันนี้ ของพระอาจารย์น้ำค่ะ เรือของพระอาจารย์น้ำ โอเคโอเคนี่นะแม่ได้แล้ว มาช่วย ผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านดอนหมีค่ะ อันนี้ก็จะได้ทีมจากหน่วย จิตอาสากี้กงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมาจากอุบลค่ะจี้กง
อยู่บ้านดอนหมี
ที่เต็นท์ ครับพี่เดี๋ยวผมเดินมา ไม่ซีเรียส
เฟิร์น เฟิร์นขึ้น อะไร บอกว่ามีแล้วหรือเขาบอกเมื่อกี้พอเบนซ์ประสานแล้วไง ใช่พอเบนซ์บอกว่าได้แล้ว พอเบนซ์ น้องเขาได้เรือแล้วใช่ไหม
อาจารย์นิมนต์เลย ไอตัวเล็กมา ใกล้ๆมา มาไม่อยู่ลงนะไม่ต้องลงถ้าไม่ให้ลงไม่ต้องลงเพราะมัน
มีรถน้ำมีไหม โอ้พอหน่อยมีกี่คัน เอาตอนนี้เลยครับมีกี่คัน เอาไปให้เลย3-4 คันเอาไปที่เทศบาลแต่ผมจะบอกเขาผมมาให้ คือเราต้องเอาคอย รถน้ำคอยไปคอย
อันนี้ผู้ หน่วยกู้ภัยนะคะกี้กงจังหวัดอุบลค่ะ ค่ะนี่ก็คือ อ๋อ โอเคได้ยัง ค่ะ นี่ก็จะเป็น นี่ก็ได้บรรทุกน้ำแล้วค่ะพี่น้องเด้อค่ะได้บรรทุกน้ำ
ชาวบ้านบางขวา จากซ้ายกิ่งไม้
นี่ก็จะนำทีมงานโดยปลัดเบนซ์ค่ะพร้อมแม่ชี อันนี้ก็สิเป็นทาง ทีมงานพยาบาลทีมงานหมอเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะทีมงาน อีกลำนี้ก็สิเป็นทางของท่านนายกนะคะพี่น้องเนาะทีมนายกเทศบาลนะคะพี่น้องด้านนี้ ทีมนายกเทศบาลท่าบ่อค่ะพี่น้อง ฝั่งนั้นก็สิเป็นของ พระอาจารย์นัทนะคะพระอาจารย์นัทพระอาจารย์น้ำนะคะ พระอาจารย์น้ำทั้งคนนะคะพี่น้องพระอาจารย์น้ำ ที่ขาดบ่ได้เลยก็สิเป็น ทีมขับเรือเนาะค่ะ ซอยเรือจากอุบลเนาะค่ะกี้กงนะคะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก ทีมงานของทาง กู้ภัยกี้กงเนาะค่ะจากอุบลราชธานีนะคะพี่น้อง